ฮัลโหลตาจะหาวสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมกิจกรรมที่พี่เซจ้านแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมโปรโมทดูละครตอนจบก่อนใครเพื่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกัน
我要让你们看看我们所有人，当当。
ก็เป็นการชักชวนนะคะ ทุกคนมาร่วมชมตอนจบนะคะ คือดูตอนจบก่อนใครนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเรียกว่า Fast Track Express ก็ได้นะคะ ซึ่งทางกิจกรรมนี้นะคะ ทางกองละครก็มาร่วมด้วยกันนะคะ มีสนมชิงนะคะ มีน้องสืออีนะคะ นกชงหมิงก็มานะคะทุกคน แล้วก็ท่านแม่ทัพชิงกัง น้องจูเหยียน นางเอกของเรื่องนะก็มาด้วย ปิดท้ายด้วยพี่เซียวจ้านของพวกเราท่านสืออิงนั่นเอง
皓月轻影，不负天下。
หล่อมากเลยทุกคนโอ้โหน่ารักสุดๆ
欢迎我们云皇的各位，我们从大神官开始吧。
啊，大神官
对，
啊！突然有人叫我这个名字不习惯。Hello，大 <laughs> 家好，我是石影的扮演者 Xiao Zhan。
欢迎战战。
กิจกรรมน่ารักนะคะทุกคน มีให้เล่นกิจกรรมด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวมีท่า พลังเวทโชว์ด้วยนะทุกคน อันนี้ อันนี้เขาถามว่าใครน่ากลัวที่สุดในเขาจิวอีนะ เขาชี้มาที่ท่านสืออิงหมดเลยนะ
先演示
来示范一下。
ทุกคน
一遍啊，好。
เอาละเดี๋ยวอาจารย์จะสอนท่าปล่อยพลังเวทนะคะทุกคน มาดูท่านอาจารย์สืออิงนะคะ ซือฝูคนเก่งหล่อของเรา
他的手指还有变化。
สอนการใช้ ท่าพลังเวทนะคะ
哦，哇，盛佳你来，
ว้าว พี่เซจ้านเก่งมากเลยนะคะ
对
能不能
ใช้ท่า
对对对，
能不能传
ตัวเองนะคะ เดี๋ยวสอน
这个，
น้องๆนะคะ ให้ทำตามนั่นเอง
有点慢动作，再给大家
โห
说一下有
它其实就是这样
คิดค้นท่าได้แจ่มมากเลย
一个一个花儿，然后往上一撩，然后手打开，然后用着气，然后再运
一溜。
แอดก็พยายามทำตามอยู่นะคะ
回来，
แต่มันไม่ได้จริงๆ
然后再
พี่เซียวจ้านนี่เก่งมากๆเลย
噔，然后拨开，对，
打出去，
对，是我两边演的也不太一样，
好。
เก่งมากๆเลยนะคะ
<laughs> 我自己也不太。
ท่านซือฝูของเรา
你你是神官，你说了算。你们学会了吗？你们学废了吗？你们三位
นี่ก็เป็นกิจกรรมบางช่วงบางตอนนะคะ ใน
都学废了吗？
วันนี้นะทุกคน
来吧。
ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็พี่เซียวจ้านก็มาลงภาพเซลฟี่นะคะ ในเว็บส่วนตัวนะคะ แล้วก็ในสตูดิโอก็มาลงโพสต์ภาพพี่หล่อๆแบบนี้นะคะ All black หล่อในชุดดำนะคะ เท่หล่อน่ารัก ครบเลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามรับชมลำนำกระดูกหยกหรือว่าอีกู้เหยานะคะ The Longest Promise นั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ เข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใครอยากชมรับชมตอนจบก่อนใครก็สามารถที่ซื้อ วี ไอ พี ได้นะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ที่ WeTV Thailand นะคะ ทุกคนก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ใครอยากรับชมตอนจบก่อนใครเพื่อนนะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนใครอยากรับชมแบบ สอง ตอน วี ไอ พี แบบ สอง ตอนก็รับชมไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีฮะ